น
อยู่นี่ไงทีนี้เนี่ย
ฮะเอาโซอีฟมา
โอ
สวัสดี้ค่ะนี่เป็นกิจกรรม PVP นะคะ
ไม่นะเธอ
ได้เล่น
โอ้โห
รอห้องสองรอห้องสอง
กันทุกคนไหมอ่ะ
ก็ห้องมันเด้งมาปุ๊บ มัน13คนแล้วอ่ะ
ชิ้นไม่ทันชิ้นไม่ทัน
อ่ะรอห้องสองอุ้ยอยู่ทีมกับใคร
เออเออเออ
เอมี่เราอยู่ทีมเดียวกันน้ำจิ้มลาก่อน
อุ้ย
โอ้แล้ว โอ้กูได้แค่400แหละรอบนี้
เมดไป
ลอง โอ้ย
ที่เรามีโคกี่ตัวสอง
Let's proud Let's proud
อันนี้ตายเกิดได้ปะ
ได้ได้ได้
เพราะตัวพ่อตัวแม่อยู่ฝั่งเดียวกันเวอร์
อุ้ยฝั่งนั้นมีพะ
บูจะมาบูจะมา
เอมี่เล็งไอตัวที่มันโดนกระทืบอะแล้วอันติมากระโดดไปเหยียบแม่งเลย
ฝั่งนั้นมีพระนะทุกคน อ๋อแล้วน้ำจิ้มอยู่ฝั่งนั้นนะ
โอ้ เราอยู่คนเดียวเวอร์งงมาก
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
มีคนหลุดนะมีคนหลุดมันเข้าไปเสี่ยวนะจะบอกให้
เว้ย ฉันโดนอะไรเนี่ย
ปีกบังไปหมดมองไม่เห็น
อุ้ย
อุ้ย
อัดคลิปอยู่นะคะอุ้ยทำไมฝั่งนั้นนำแล้วล่ะ อ้าว สู้สู้สู้ๆค่ะทุกคนทุกทีม
อุ้ย
สวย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 เพื่อนนันตีเพื่อนนันตีเพื่อนนันตี
เออเออเออทีมกูไปไหนหมดนะ
อุ้ย
ฮะน้ำจิ้มมาอยู่อะไรตอน <laughs> โดนนะคะ
<laughs> จิ้มอยู่นี่จิ้มอยู่นี่คนละฝั่งคนละฝั่งไม่ใช่ไม่คนนั้นไม่ใช่จิ้ม
โดนนะคะ เอา
เออ
ไปเลยไปเลยไป ว้าย
อุ้ย
อุ้ย โอ้ยเม็ดไฟยิงไฟบอลมาจากไหนอยู่ข้างบน กรี๊ด โอ้ยอันตีเหนียวไปอย่างนี้เลยเหรออุ้ยมือป่าระวัง
คุยอะไรเยอะแยะ
skill เอ้ย ulti ไข่วะนั่น
อุ้ยฝั่งนู้น
โอ้ยโดนอะไรนี่ กูตายอ้าว โอ้ย
เฮ้ย
กูมาอยู่ในดง
17แล้ว มือมันปั่นทีหลังอ่ะ
มุดมายัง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 
พูดมาละ
เข้ามาเร็วๆวิ่งเข้ามาเลย
อุ้ย
โดนอะไรนี่
มันรวมข้างหลังคน
มันอยู่ มีอันติไหมมีอันเอ้ยไม่ใช่
มีฉันมี
มือปั่นระวัง
อุ้ย วิโด
กวนตีค่ะ
<laughs>
อุ้ยเสาจับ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  โอ้ย อุ้ย ไม่ได้
อุ้ย
ฝั่งนั้นมีพลา อ้าเร็ว
อุ้ย อุ้ยได้ยังน้ำจิ้ม
ๆอุ้ย โดนช็อต ที่หนึ่งทีมแพ้ได้อะไรไหมคะที่หนึ่งทีมแพ้
พี่โย
อ๋อ ตาย อ้ายไม่ ช่วยกันด้วย
โอ้ย
อ่ะแพ้ จบ